ทริปท่องเที่ยวที่เกือบลืมเลยนะครับสำหรับทริปนี้ปี สองห้าหกเจ็ด เดือนเมษายนนะครับ เราไปพักกันที่รีสอร์ทอัญญาวีทับแขกจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็จ้างเรือหางยาวเนี่ยแหละที่หน้ารีสอร์ทนะครับ ไปที่เกาะห้องเพื่อไปชมวิวแล้วก็ไปเล่นน้ำนะครับ ถ่ายไว้นานมากแล้วเพิ่งมีโอกาสตัดคลิปแล้วก็เอามาลงในปี หกแปด ผ่านไปแค่ปีกว่าๆเอง ลองไปชมความสวยงามของทะเลใต้กันบ้างนะครับ Let's go เรากำลังจะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องเดินกันกี่ขั้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เอาเป้าเป้าเดี๋ยวถ่ายให้สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ด้วยความอยากรู้นะครับ เราก็เลยนับขั้นบันไดด้วยว่ามันมีกี่ขั้นนะครับ ร้อยยี่สิบหก ได้แบบนี้ ระหว่างทางก็จะมีจุดให้เราพักเป็นระยะระยะนะครับ จริงๆผมไม่ได้อยากพักเลยนะครับ แต่คนอื่นเขาอยากพักกันก็เลยเอาสักนิดนึง ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามเอ็ด ร้อยสามสอง ร้อยสามสาม ร้อยสามสี่ ร้อยสามห้า ร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด ร้อยสามแปด สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็เดินไปนับขั้นไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ก็จะมีคนที่สูงอายุในกลุ่มเราเนี่ยก็เริ่มออกอาการเหนื่อยล้าบ้างนะครับ แต่อันนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางข้างบนเนี่ยสวยมากๆ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จะได้แบบนี้ ตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่ครับผม ปัญหาของผู้สูงวัยครับ ผู้สูงวัยขึ้นไม่ไหวครับผม แม้ว่าสังขารของเธอและเขาจะไม่เอื้ออำนวยต่อกิจกรรมในวันนี้ แต่ต้องบอกว่าใจของเธอและเขามีเกินร้อย วัยชราที่ล่วงเลยไปไม่อาจทำอะไรเขาทั้งคู่ได้
พี่ขึ้นไปอีกอันนี้
ความสามารถที่เขาได้มาในครั้งนี้คือการหายใจทางผิวหนังนะครับผม อีกไม่ไกลครับ เราก็พูดอย่างนี้กันตลอด ว่าอีกไม่ไกล
และแล้วครับเราก็มาถึงจุดสุดยอดของจุดชมวิวเกาะห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับที่ได้เดินขึ้นมาเพราะว่าบรรยากาศข้างบนเนี่ยลมเย็นสบายนะครับ แล้วก็มองออกไปก็จะเป็นฟ้าใสๆกับน้ำทะเลสีครามเข้มนะครับ สุดยอดเลยจริงๆ
ณจุดสูงสุดนะครับ สามร้อยเก้าสิบสอง ขั้น เราถึงแล้วครับ จุดชมวิว สามร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส ทุย สามร้อยหกสิบ องศาครับ ของเกาะห้องจังหวัดกระบี่ครับ ทิวทัศน์ทะเล รอบตัวเลย เย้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  จะถึงแล้วครับ อีกไม่กี่ขั้นเท่านั้นครับ ก็จะถึงที่หมายแล้วครับ และในที่สุดครับ ก็ถึงครับผม โอ
ไม่มีแดด้ได้นั่งนะคะไม่มีที่หลบแดดนี่
แม้สังขารเธอจะร่วงโรยไปแล้วก็ตาม แต่จิตใจเธอช่วยลากสังขารอันอ่อนแรงขึ้นมาจนถึงยอดสูงสุดจนได้นะครับ วิวข้างบนนี่ซื้อด้วยเงินไม่ได้นะครับ ต้องเดินขึ้นมาเอาเองนะครับ ใช้เหงื่อแลกนะครับ อืม สูงสูงกันไปเลยครับผม โบบะ สวยงามเหลือเกิน คุ้มค่าแก่การเสียเหงื่อครับผม
เท่ายอดเขาพอดีเลย
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้พิชิต
เพื่อเอาน้ำปะหน้านะ
ยอดเขาเรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำปะหน้าจัง
เฮียสวยงามครับผมขาลงนี่ก็จะตามลำดับเลยนะครับ ตอนขึ้นมาถ้าใครขึ้นมาทีหลังเนี่ย ตอนลงจะลงก่อนครับผม เดินไวมากครับตอนขาลง ช่างเป็นวิวที่สวยงามเสียเหลือเกิน โบบะ โบบะ ไปนู่นละ แหมลงไวเชียว
ซึ่งหลังจากที่เราลงมาจากจุดชมวิวเนี่ยนะครับ เราก็เอาตัวมาแวะจุ่มน้ำกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำมันใสมากๆ มันอดใจไม่อยู่นะครับ ต้องจุ่มน้ำดับความร้อนในร่างกายกันสักหน่อยนะจ๊ะ
นี่คือลูกบอลเกงกินะครับ เป็นวัสดุโปร่งแสงโปร่งใส
อ้าว
ถ้าเราโดนแล้วเราจะเจ็บไหม ต้องถามใจเธอดู มันคือมุนกระแพง แมงกะพรุน มีลูกนี้อีกลูกนึงนะครับ เล่นน้ำก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ นี่คือแมงกะพรุนครับ เงา ฮะ
เป็นอันว่าจบทริปท่องเที่ยวแบบสวสูงวัยนะครับ ไม่ได้ adventure มากนะครับ ก็พอได้เหงื่อได้แรงนะครับ แล้วก็สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ หรือการที่ไปแช่น้ำทะเลเล่นน้ำใสๆเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจของเราได้ผ่อนคลายลงเยอะเลยนะครับ ตอนที่ผมไปเที่ยวเนี่ยเป็นช่วงวันสงกรานต์พอดีนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ถ่ายไว้นานมากแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตัดได้ลงสักทีนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะครับ กลับมาเปิดในโทรศัพท์ เอ๊ะ รูปกับคลิปเต็มเลย ก็ถือโอกาสเอามาตัดลงกันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับใครอยากจะไปเที่ยวกระบี่ก็ลองดูนะครับ หาดทับแขกก็มีที่พักที่น่าพักอยู่หลายที่เลย แล้วก็มีเรือหางยาวคอยบริการพาเราเที่ยวตามเกาะด้วยนะครับ หวังว่าจะชอบใจในคลิปนี้ที่ผมมาเล่าเรื่องราวครั้งหนึ่งที่เคยไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ทริปนี้ก็ไปกับเจเอกับพี่หนึ่งนะครับ กับน้องแอลนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอีกหนึ่งช่วงเวลาของชีวิตเลยนะครับ หวังว่าทุกคนก็จะมีช่วงเวลาดีๆกับคนที่คุณรักด้วยเช่นกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย